โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ เอาลังมาตั้งล่อนะครับ ดูนะครับสุดท้ายที่จะทำที่มันทำ ก็คือมดเข้าไปอยู่ก่อนนะครับ ผึ้งก็เลย <laughs> ทำรังใต้นี้เลยครับโอ้โห ก็จะกะว่าจะกรอบใส่กล่องนี้นะครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ อืม ทำไมทำรังอย่างนี้ โอเคนะครับ ผมถ่ายกับโทรศัพท์นะครับก็เลย ก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะทำรังอยู่ใต้นี้ก็คิดว่ามันจะ เกาะอยู่เฉยๆนะครับ โอเคครับผม เพิ่งเริ่มกวนแล้วนะครับ